โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยสิบ่
อ่า พากันไปก่นกะปูว่าซั่นว่า ได้บ่น้อกะปู
เก็บขี้เหล็กไปแกงบ่ค่ะ
ขี้เหล็ก
คันบ่ได้ปูเก็บขี้เหล็กเนาะค่ะ
แม่น
มันบ่หายอดขี้เหล็กอ่ะ
เออเดี๋ยวเจ้าจะมา เดี๋ยวเธอข่อย
ไปทางไหนเนาะเนาะ
เดี๋ยวข่อยจะไปฝากแม่เฒ่า
เงียนเงียนค่ะ
พูดละไปต้องพูดละพูดไอ้
หูปูอยู่ไสเนาะเนาะ
ไก่ต้นบักม่วงพุ่น พากันไปก่นกะปูพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปก่นกะปู พุ่นนะบรรยากาศดีดีเลยพี่น้องพุ่นนะเห็นบ่รถแล่นอยู่ทั้งพุ่น
หูปูค่ะ
ฮะ
หูปูไหมค่ะ
เอาจัดการไปด้วย
โอ้
จัดการด้วย
เดี๋ยวค่ะมันคือสิ
เอา
มันยากค่ะมันคือสิแกนค่ะ
มันแกนบ่
มันแกนค่ะ
อืม
มันแกนคนบ่เข้า
แกนก็คือแข็ง
แข็ง แข็งบ่ฮอดค่ะ ดินมันนั่นโพดดินมันแกนโพด
อืม
โอ้ยหอยคุณนะค่ะหอยเพิ่นกวนน่ะ
อืมแม่น
คุณน่ะ โอ้ยนี่นี่นี่ เห็นแล้วค่ะ
เออนี่เด้นี่นะ
เบิ่งแน่ค่ะหูปูหลายให้
โอ้ ไหวบ่น่ะมันแก่นแท้
เห็นแล้วค่ะ
ได้บ่ เห็นโตมาแล้วบ่
อ๋อเล็บมันคือบ่หักเลย เล็บมันคือบ่หัก
ระวังงูเด้อ
อ๋อ อ๋อ
อ้าวมันอยู่ลึกบ่
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
บ่ อย่าไปสะ
ได้แล้วไหมค่ะ
ใจเย็นสิไปสับโตมันเด้อ อืม
นี่แม่
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยเดี๋ยวย่านสับปู บ่เห็นแล้วไหมคะ
เอา
<laughs> ว้าที่เป็นไหนแบบนี้ เมื่อกี้เห็นแล้ว วันนี้มันเสียไปซะอีก อุ้ยเห็นแล้วค่ะ ถ้าเบิ่งนะค่ะได้แล้ว เห็นแล้วนั่นน่ะ
อืม
อู้ยตัวบักงี้เลย
ตัวใหญ่บ่
แม่ค่ะ
เออได้อยู่นี่ละนี่ละโอ้ในในในถืออ่าโอเคโอเค
คุณแม่ค่ะ ป้าได้แล้วหนึ่งตัวคุณน่ะ
เอาใส่ แมนแมนแมน
แมลงสิได้ไปปลูกพ่นปูแล้วค่ะ
แมน จัดต่อไป
เอาเอาใกล้ๆกันนี่แหละ
เนื้อมันจะอยู่แถวนี้แหละลูกหลานมันอีฮะ
ว้าย หนูสับไหมค่ะ
เนี่ย
คนน่ะลูกหลานออก
ได้ปะ
คุณแม่ค่ะ
นั่น <laughs> เออโอเค
ของแท้ โอ้ คือตัวน้อยแท้ค่ะ
อ่าบ่เป็นหยัง
<laughs>
<laughs>
ป๊าด ขุดปูเก่งแท้วะ
เดี๋ยวลงคลิปนี้ไปกับ พี่น้องไต้หวันก็เห็นแล้ว ป๊าด
ป๊าด
ใส่แรงงานกันขนาดนี้เลยตีบ่
ใช้แรงงาน
<laughs>
บ่ได้ไหมคะ มีแต่ตัวน้อยๆแท้ ปูอยู่นะคุณเตยนี่
นี่เด้นี่นี่นี่ หูแถวนี้มันหูใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยว
ดูค่ะตัวนี้ใกล้แล้วนะเพราะว่า
ได้ปะ
หนูเสี่ยวนี่ หนูเสี่ยวมาจก นี่ บ่คือเขียนหรอกค่ะ ได้สองตัวแล้วก็ปนอิ่มแล้วล่ะค่ะ
อืม
เมื่อยแล้ว <laughs> มาเด้อค่ะมากวนปูซอยกัน
<coughs>
ป๊าดใส่แรงงานด้วยนะใส่แรงงานผู้เฒ่าด้วยเนี่ย
ได้บ่
กินเลิกไหมคะพี่น้อยให้ได้แล้วย่านได้สับเพิ่นแล้วนะเล็บดำเมื่อค่ะ
อืมบ่ต้องห่วง
<laughs> ย่านได้เล็บหักอะ
อืม
เห็นแล้วเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วปาดปาดลงไปแล้วไหมค่ะปูอยู่นี่มีแต่ตัวน้อยๆเด้อค่ะ
อืมแต่แห่งหูใหญ่
แม่หู
<laughs>
อันนี้นะอันนี้ตัวใหญ่ไหมค่ะ
ใหญ่บ่
มาซูมกล้องแม่ค่ะคุณน่ะ
บ่
ตัวใหญ่อันนี้แสดงว่าเป็นแม่เนี่ย
<laughs>
ไม่ถือก็ได้เนี่ย
เอ้า
ว้าย
มันสับหลังมันแล้วบ่เนี่ยเสียงดังก๊อกน่ะตายแล้ว
บัวค่ะบัวบาดเน้นในไล่ได้มากวนปู่อีหลีวะเนี่ยบาดเนี่ยก็สินั่งยังซี่แล้วคนนะ
แม่น
เนาะดีด้วยนะคะบ่มีแดดอ่ะเอาคือลงไปเรื่อยๆเถอะ
เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้องครับ
เอาเดี๋ยวค่ะปูก่อนเนี่ย
หลังจากกลกระปูแล้ว ผลงานจะได้หลายบ่ได้แล้วบ่ตัวเนี้ย
เบิ่ง ได้แล้วค่ะตัวนี้
อ่าส่งส่งท้ายคลิปนี้ในตัวนี้ซะก่อน
ตัวนี้เด้อค่ะอันนี้แม่เด้อค่ะ
ตัวใหญ่บ่
ตัวนี้ค่ะ
เออมาโชว์ตัวนี้ซะก่อน
นี่นะปาดตัวนี้ก็เก่าอยู่เลยค่ะคุณน่ะ
เอ อนั่นๆๆๆเบ้
น่า
ยโอเคโอเคโอเคอ้าวเดี๋ยวเราจังค่อยมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับผลงาน
สามตัวแล้วค่ะ คุณนะคะผลงานนะคะ
คนนะ เดี๋ยวอย่าฟ้าวให้มันได้หลายกว่านี้ซะก่อนครับผมคลิปนี้กราบลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ